สวัสดีค่ะ วันสุดท้าย ใน ภูเก็ตนะคะ อันนี้เราก็มาพักโรงแรมที่อยู่ใกล้กับสนามบิน แล้วบังเอิญเขามีจัดงานเนาะก็เสียงตุ้มตั้มมากเลยนะคะ ห้องที่เราได้วันนี้นะคะ เป็นห้อง Pool Access นะคะ แต่ว่าชุดว่ายน้ำเราส่งกลับไปหมดแล้ว ลืม อ่ะ ก็มีตู้เย็น มีตู้เซฟ มีร่มให้แน่นอน เพราะภูเก็ตฝนตกเก่งมากนะคะ มีอันนี้ผ้าขนหนูนะสำหรับไปว่ายน้ำนะคะ นี่ hair dryer รองเท้าใส่ ในห้อง มีกาแฟน่ารักเชียว คืออุปกรณ์ ในห้องให้เราอ๋อน้ำดื่มสองขวดนะคะ อุปกรณ์ในห้องให้เราอ่ะดีกว่าโรงแรม โรงแรมที่เราไปพักริมทะเลอีกนะ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อไม่มีอะไร แล้วก็ ผ้าขนหนูนะคะ อันนี้ให้ดูห้องภาพรวม ทางนี้ก็ เตียง มี น้ำเต่านะคะมาต้อนรับด้วย Pool Access อ้าว ชู มีชิงช้าด้วย ลงสระว่ายน้ำไปได้เลยค่ะ เงียบสงบมากเลยอ่ะ อยากว่ายน้ำเลย ดีมากอ่ะ เออ เอ๊ะ เราลืมอะไร เราตื่นเต้นกับ Pool Access เราลืม ห้องน้ำค่ะ นี่ <laughs> เป็นไงล่ะ ตึง <laughs> ไม่ได้กั้นอะไรเลยนะ แค่ม่านเท่านั้นเองนะคะ เออ เอาสิ กระจกใหญ่มากนะคะ นี่ ข้าวของเครื่องใช้ทั้งหลาย นะคะเช็ดมือ อันนี้ก็จะเป็น ห้องอาบน้ำนะคะ มี rain shower แบบที่เราชอบ แล้วก็แยกเป็น สุขา นะจ๊ะ โอเค พักผ่อนก่อนนะ พรุ่งนี้ไม่ได้บินเช้าก็จริงแต่ว่า ขอพักละ บ๊ายบายค่ะ